ครับขออนุญาตต่อนะครับขออนุญาต ที่จำนวน100 นายพร้อม การกองทัพเรือ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยพื้นที่ต่างๆของกองทัพเรือจุดบริการประชาชน และบริการทางการแพทย์ โดยมีรูปแบบการจัดกิจกรรมบริการอื่นๆ ตามขีดความสามารถของหน่วย โดยให้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย การบริการสอบถามข้อมูลเส้นทางการหน่วยนั้น ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือ ภาคที่ 2 ศูนย์บรรเทาตรวจความมั่นคงชายแดน ชายหาดชลาทัศน์ หน้าสโมสรชลาชล ฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่การบริการห้องสุขา การบริการทางการแพทย์ การแจ้งเหตุร้องทุกข์
ประจำปี 2563 ทั้งนี้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนทั่วไปที่เดินทางกลับเยี่ยมภูมิลำเนา หรือเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่มีความห่วงใยในการเดินทางของประชาชน และเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนในห้วงเทศกาลปีใหม่ โดยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่การประชาชนทัพเรือภาคที่ 2 ท่านผู้มีเกียรติ และข้าราชการทัพเรือภาคที่ 2 ที่รักทุกท่านขอใช้บริการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เป็นกองทัพเรือและทัพเรือภาคที่ 2 ที่ประชาชนกระผมขอเปิดจุดบริการประชาชนทัพเรือภาคที่ 2 ในห้วงเทศกาลปีใหม่ 2500
เวียนกันมานะ
อ๋อ
ครับ
โอเค
ใจโอเค ดูแลประชาชนดูแลตัวเองดูแลครอบครัว
เราเปิด2 จุดใช่ไหม
จริงๆเปิด
เราเปิดเราก็ต้องปิด อันนี้ก็
เปิดมาตอนเช้า
นี่ประจำที่นี่ใช่ไหมครับ
รอพอ
พอใจแล้วนะ พอใจเรียบร้อย เยี่ยมเยี่ยม ฉุกเฉินเผื่อใครเข้ามาเนี่ยน้ำท่าเนี่ย เรามีเจ้าหน้าที่อะไรประดาน้ำชลบอะไรที่ทางน้ำเราได้เราช่วย support ได้
เสียว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้
ขึ้นเลย
ไปนั่งข้างใน
สองตัว
เรา
<laughs> เข้าไฟฟ้าครับเครื่องวัดความดันเจาะน้ำตาลอะไรต่างๆตาม
อ๋อ อ๋อมีคนเดินทางถ้าเกิดน้ำตาลขึ้นอะไรพวกนี้คือเอามาจากไหนเอ่ยของเรา
ครับครับ มาจากโรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาลฐานทัพเรือของเรา
ครับโรงพยาบาลฐานทัพเรือ
อ๋อ
จะมี
อย่างอื่นมีชุดในกระเป๋านี่คือ
อ๋อมียาพวกยา
ยา สามัญ
ต้มครับ
ยาสามัญ เจ้าหน้าที่ standby ของเรา
ครับ ครับครับผม
พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนเต็มที่
ครับผม
โอเคไง
เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ๊ะ
ฮะ อุปกรณ์เราพร้อมใช้อุปกรณ์ใหม่ รถเมื่อคืน2
เหรอ
ทุ่มรถมอเตอร์ไซค์ล้ม เราก็ไปช่วยแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ก่อนนะเสร็จแล้วเย็บ ใช้เข็มถักพวงมาลัยอ่ะแทงขึ้น
แล้วเราใช
รถเย็บเลยแทงขึ้นมา
้
เข็ม
กาวอย่างอื่นที่ติดได้ไหมแล้วไปติดผ้า
มันก็จะหลุดอยู่ดีพี่
เหรอ
อ่า